ปิดเสียงเพลงแล้วพี่น้อง ปิดบาร์แล้ว ปิดบาร์แล้ว ได้เวลากลับแล้วพี่น้อง แขกก็เหลือบ่ยอมแม่แย้มแล้วพี่น้องเอ้ย แขกบ่ยังหลายแล้ว แขกทยอยกลับใกล้สิหมดแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำยายทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ ตอนปิดร้านหรือว่าปิดบาร์เนาะพี่น้องเนาะ หม่องยายทิพย์มาขายของนี่คือเป็นบาร์เด้อพี่น้อง มาอาศัยขายของนำเขาเจ้า เขาเจ้าจัดปาร์ตี้ทุกคืนหม่องนี้ นี่เป็นน้ำทะเลพี่น้อง น้ำทะเลก็บ่ขึ้นพี่น้อง น้ำทะเลลง บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายายทิพย์มาขายของชายหาด หน้าบาร์เขาเจ้า แขกก็มาล้อมมาแล่ม ทยอยกลับไปสิหมดแล้วแขก มาล้อมมาแล่ม แขกก็ได้พี่น้องเอ้ย ปิดบาร์แล้ว ได้เวลากลับแล้ว พนักงานก็เริ่มเก็บโต๊ะแล้ว พนักงานเริ่มเก็บโต๊ะแล้วพี่น้อง แล้วพ่อค้าแม่ค้าอยู่สามคน <laughs> แล้วพ่อค้าแม่ค้าอยู่สามคนเท่านี้ล่ะ ปานนั้นลูกพ่อใหญ่เล่ ขายแว่นตาให้แขก บ่เอาแนวชาร์จให้จักเทื่อ เอาล่ะ ขายแว่นตาคือเอาแนวชาร์จให้อีแม่ เนื้ออีแม่พุ่นว่าซั่น แขกก็บ่ถามเอา แขกมันบ่รู้เนาะ เราหัวดีขนาดนั้น เขาซื้อแล้วเขาก็บ่ซื้ออีก ผู้เขาซื้อแล้ว พนักงานเก็บโต๊ะแล้วพี่น้อง ปิดไฟแล้ว ได้เวลากลับแล้ว เพิ่นไปหาเก็บเงินนำงาน <laughs> หาเก็บเงินเก็บทองนำยาม ผมเงินแขกเฮีย
มากูว่ามากูสุดท้ายแล้วมัน ผมก็ยังอยู่กันคนเดียว
ไป กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้ว ปิดบาร์แล้ว ปิดเสียงเพลงแล้ว พุ่นพ่อใหญ่เคน <laughs> บ่หันหน้ามากับหันตอนหลังสู้มือ
จัดการหน่อยมา ไม่ได้ ไม่ ไอเพียวมัน
Normally, yes.
J'ai pas payé. Moi, je paye pas. Je fais des messages, hein. Je mets dans mes messages, je paye.
Ok, excuse-moi, Laurent.
ชมบรรยากาศนำยายทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ ไปกลับบ้านนำกัน ทางขึ้นทางลงยายทิพย์ ทางขึ้นทางลงมาขายของพี่น้อง สิประมาณนี้ ทางขึ้นทางลงงาม เอ้ย แต่แม่นอยากเข้ากล้องนำกูแท้เนาะหางเว้ย
ให้หนูกันเลยดีค่ะ
จ้า โอ้ย ควงสองเลยเนาะ
My friend.
เออ งามบ่พี่น้อง ทางกลับบ้านยายทิพย์งามบ่ สายในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ยายทิพย์ทั้งถือกล้องทั้งถ่ายของ ทั้งถือกล้องทั้งถ่ายของ แขกก็ทยอยขึ้นมาพี่น้อง แขกทยอยขึ้นมาใกล้สิหมดแล้ว ฮอดรถแล้วพี่น้อง มาฮอดรถแล้ว ขนของขึ้นรถเลยพี่น้อง คนละของ จักหยังแน่ติดรถเลย ไปไปพี่น้องกลับนำกัน นะ ส้มตำรถเข็น อันนี้คือบรรยากาศหมองยายทิพย์จอดรถเนาะพี่น้อง ถนน หมองยายทิพย์จอดรถ ซึ่งแท็กซี่เขาเจ้าก็มาจอดรอแต่รับแขก ยายทิพย์ไปจอดไว้หน้าแมคโดนัลด์พี่น้อง จอดรถไว้หน้าแมคโดนัลด์ ไปไปพี่น้องในเวลากลับแล้วกลับบ้านกันเลย กลับบ้านกันดี